คืนที่สี่ของการนอนนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก ทั้งฝนทั้งลมเนาะ อุ้ยไฟหมอดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไหนเป็นไงอีก บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง พ่อออกมาไถนาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย มาขากนาเนาะ ไร่สุดท้ายพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกดีขนาด ไร่นี่ ความลุบความนูนเอ้ยพี่น้องเอ้ย ขากจั่งใดก็คือเก่า พี่น้องเอ้ยคืนนี้เราได้เอี้ยนเนาะ อืม ได้เอี้ยนใหญ่ตัวหนึ่งกับเอี้ยนน้อยตัวหนึ่งเนาะ สิเฮ็ดเมนูกินเช้าพี่น้อง ว่าสิต้มคืนนี้ทั้งฝนทั้งลมเนาะพี่น้องเนาะ คักขนาด เดี๋ยวบัดนั้นสิเข้าไปหาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ว่าสิเข้าไปหาพอได้มาต้มกินตอนเช้าแล้วก็ต้มเอี้ยนเนาะมีหน่อนางดินอยู่บ่
ก็ก่อนอะไรที่มีอีดอก
เดี๋ยวนี้อ่อน คนบ่ค่อยหาเนาะแถว
โอ้
นี้ไม่ใช่
อืม
อืมโอ้มันสิเอาเบิดอันแก่โอ้โธ่อืม
ปอ
ครับอ่อนโพดตัวเบิดจักเด้อ
นี่ตัว
มันคือแก่อืมขาตัวนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้โอ้หนอกใหญ่นะ
ไสนอนข้างในบ่
อืม
อันนี้ก็แม่นบ่
อันแหละหน่อเดียวเนี่ย
โอ้งามอีหลีเนาะ มีแต่หน่องาม
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ๆดีแหละเพื่อเฮา ตัดมันเนาะ น้องมานมาน มานหน่อไม้ขนาดเลย ตัวเดียวเกือบเต็มตาเนาะ พี่น้องเอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่องาม โอ้ อ่อนอยู่ โอ้โห ยังเขาเลิกได้อีก โอ้ หนุกกดพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เก็บเบิ่งหอยยัง มาสิเอาเลย มาพี่น้อง มาทางป่าเต็มบ้าน อันนี้เป็นห้อยรถเที่ยวเฮ้ยเที่ยวคนเขาได้ รถบ้านทางแหง มาพี่น้อง เอาถือ ไปถ่าย ไปถ่ายไกลๆดู ทำไม มันคือเกิดง่ายครับพี่น้องเอ้ยนี่ ตัวบ่เอาดอก งามอีทีเนาะ โอ้หน่อใหญ่วะ โอ้หน่อเหี้ยว แม่นบ่หน่อไม้ แม่นเนาะ
อืมโอ้
เออ จากบ่อนเอามาใส่
รอบก็เอามาใส่นำกันบ่เนาะ
ดอกทางไทย มันคือตะกลางเกาะจังซี่เนาะ โอ้มันเข้าไปใน เอาซับอยู่เนาะ
อู้นอนนะ
พี่น้องมาพออันนอเหี่ยวใหญ่เนาะ ขาสิกลับเลยพี่น้อง มันสิตกกลางกอบ่จัก
นี่ว่าที่ปีจับไปดู
เออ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 น้ำน้ำ เออเออ โอ้โห น้ำไหลดี โอ้บ่ไหวบ่ไหวก่อนนี่ ก็เต็มเบิดมือเอ้า น้องเหี่ยวใหญ่พี่น้อง ผลงานมื้อนี้พี่น้องหน่อไม้เฮา พอต้มเนาะ โอ้หมานอีหลีพี่น้อง บ่ค่อยมีคนเข้าไปหาในหั้นเนาะ บ่อนเราไปมื้อนี้ มีแต่ดอกหน่องามๆ พี่ออกพี่ก็ได้ ออกได้บ่นี่
บ่ใช่งูงามงาม น้ำไหล
มาได้หาหน่อไม้แล้วพี่น้อง อีแม่ออกมา เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแนวกินเช้าเรา เฮ็ดเมนูหยัง มาพี่น้อง ตอนนี้อาหารเราแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเอิ้น ต้มเป็ดเนาะ ก็ใส่โอ้ใส่ผักนี่จังซี่เลยบ่ เดี๋ยวได้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเอียนใหญ่เนาะได้เมื่อคืนโอ้ จอมั่วจอมั่ว เอา ปอโถ่
ออกที่ไผ
ต้มเป็ดปลาไหล เอาสิ่งไข่ออกมั้ย มานี่ อ๋อโอ้ขาดแต่ว่าตัวนี้
ขาเล็กเปื่อยสองสามชั่วโมง
มันขาดเองมันบอก เปื่อยแห้งเนาะ ต้มเปื่อยคักพี่น้องเอ้ย มา กินข้าวกันแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
สิบสิบสิบ
ข้าวเช้าเฮา
ในบางคนก็ยังกินหาอัน
เอาขึ้นไปเถิง
เอาอัน นำนำ
ฝีมือผู้ใดต้ม
อืมอาม
เป็ดเอียน อ๋อฝีมือบ่าวอามนี่เองพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆเบิ่ง
เปื่อยได้เปื่อยครับ
เอาหัวมันนั่น
อืม
<laughs> เพิ่นน่ะ
แค่นบ่แล้วมันกินแน่
บ่เอาตัวนั้น
ห้าหมื่นบ่
นี่ ต้ม ปลาไหลนะพี่น้อง ใครเคยกินแน่
โอ้ใครมากิน
แค่นบ่กินบ่
โอ้
โอ้มันนั่นถือของขลังเขาให้กินบ่
บ่กินแน่บ่กินเพิ่ม
ติพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน อาหารเช้า
แซ่บเบื่อแซ่บเบื่อเนาะ
ของแซ่บ
ที่เขากันดีไหม น้องหวานเนาะ แซ่บเบื่อนะมา
บรรยากาศอยู่หน้านะ
กินยัง
พี่น้อง
มันก็ต้มปลาเนาะ พ่อได้ตื่นไหนซ้ำนี้อยู่
สิเบิ่ง
หน่อยทีนี้
มัน
แล้วก็อะไร
ทำนี่
คือกันหมดจังเนาะ
หน่อยตีดี
แล้วก็อะไร
เวน
ทางทางคือกันหมดจัง
ไอ้นี่นะอัน
แล้วก็ไอ้หน้าแต่น้ำตื้นๆเอียนมันก็มาจริงๆเลย สี่มึง อืมขุนเนาะ มันขึ้นมาเนาะ คือได้อีป่งมันเอาซิงเอาขึ้นยิงหัว ยั่วหลับไรฮะเยี่ยมกายเยี่ยมเนาะ มันขึ้นหมื่นได้เนาะ เออขึ้นไปเนี่ยเอาอย่างไรเอาอย่างเนาะ เนี่ย เออวันน้ำไหล
พุ่นห้องห้องตัวนั้นห้องพุ่นบนปุ๊บเปื่อย
โอ้ไม่หรอ
เออเข้ามาแต่ผมห้องที่อีกเลย เอเห็น
นี่ได้ได้นี่
ฮะ
นี่ได้ได้นี่
หันเด้
ขึ้นมาเนี่ยอยู่มัน
ห้องข้างมาเนี่ย
ตัวหน่อยที่นี่ ห้องตัวนั้นไหนห้องสร้างมา
ต้มเปื่อยคักเนาะ
ตั้งมาแล้ว
มามันก็มักว่าเอียนเนี่ย
สุดยอดแล้ว
ทั้งมามันจะคด
อืม
เอ๊ะ
ต่อหน่อยหนึ่งก็ออกเลย
เออมกว่า อาคือเริ่มหอย
ปาดพี่น้องเอ้ย เบิดเนาะ ต้มเอียน เหลือแต่หัว
ใช้เอียนเนี่ยแต่ผ่าเอาหัวเอียนนี่ตัวเอียน
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
เอออาหาร หายากได้พี่น้องเอ้ยต้มเอียน บ้านเฮาเอียนหลายหลาย
หาอย่างพี่น้องเลย เอียนนี่มันเอียนได้หลาย
ที่เอ่อที่อื่นบางบางที่เขาจะ
แล้วลอง ลองลองมาเนี่ยอะไรเนี่ย
บ่
หายากนะ
เอียนได้อยู่แต่หา
เออ
หาบ่ได้
เออ
บ่มีวิธีเอา
มาพี่น้องตอนนี้ก็ มาเป่งน้ำ ขุดบอลเป่งน้ำเนาะ น้ำหน้าพี่น้อง แล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หน้าบางกอกเฮา พี่แม่ก็กำลังหว่านเนาะให้สุดท้าย พอดี เฮ็ดห้องน้ำ มานี่เนาะพี่น้องเพราะว่าทางนี้สูงแฮงเนาะ บ่อนนี้สูงแฮงอีพอแล้วเลยอันไถ ไถขวัดห้องน้ำมาเนาะอยู่พู้นใบเป่งน้ำออก เวลาสิเป่งน้ำ พอดีแล้ว มานอนสี่มื้อเนาะพี่น้อง
หาเบิ่งเด้อน้ำสิท่วมเด้อสิได้ข้าว <laughs>
ถ้ารุ่นว่าหน้าปีนี้สิได้อยู่บ่เนาะ
ทันได้เฮ็ดเองพอจักสิ ดู
พาได้เฮ็ดอันนี้บ่ทันได้เฮ็ดหน้าจักเทื่อเถิกมา แต่ก็แต่ละปีก็ตอนบ่ทันเถิกมาเฮ็ดหน้าอยู่นี่ก็บ่ค่อยไล่เขา สูงสุดได้จักสอบแม่สี่สิบถึงบ่
อืม
สูงสุดประมาณสามสิบ สี่สิบนี่แหละสี่สิบสอบ
น้ำบ่ท่วม
เบิ่งว่าปีนี้
ปีนี้
หน้าปีมันสิเป็นจังได
สิได้
อย่าแต่เฮ็ดหน้าปี <coughs> น้ำท่วมบัดนี้ คักก็ได้ พี่น้องเอ้ย
เบิ่งคันท่วมถูกช่วงก็บ่ตาย ท่วมบ่ถูกช่วงก็ตาย รอเบิ่ง ทุกปีมันก็เป็นแนวนี้ น้องได้ไปแปลงใหม่แปลงสิเฮ็ดซะ ก็ไปบอก เฮ็ดบ่ได้เด้อ อืมได้ดอกส่ำนี้ ได้ดอก เอาไปร่วมแล้วแล้วติ เอาไปสอบรักแล้วเอาไปค้นรักน่ะ ปีนี้คงสิมีปลาหลายอยู่ดอกน้ำใส่ต่อ บ่เตียงน้ำลงจั่งซี้ ปลามันขึ้นมา เอาออกให้เตยเป็น หอยเปื่อยมันเป็นหอยลูก
ใช่ หรือบ่
เออเอาออกโลด ให้ปลามันบืนขึ้นมา ลงไปดู
มีดต่อนะ
ต่อมันนะ อืม
ไปพี่น้อง เดี๋ยววันนั้นสิแปลงข้องนี่เดี๋ยวแล้วก็สิได้กลับเลยเนาะ เมื่อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พอกันคลิปหน้าเด้อจะได้กะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ ติดตามเบิ่งเนาะ เจอกันคลิปหน้า
ขายดีเด้อพี่น้อง
แล้วก็ ถ้ารอลุ้น
ใจก็ได้
หน้าบางกอกสิได้เข้าอยู่ว่าปีนี้
อืม
หรือว่าเขาสิออกงามอยู่ว่าก็มาหาดุดเบิ่งเนาะ
คันแม่น ออกงามสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ใส่ปุ๋ยก็อ่านถึงดอยบ่จักปีนี้ คันได้เบิดอ่าถ้าเบิ่ง <laughs> มันเนี่ยอันนี้หลายให้ยังอันนี้ คันน้ำบ่ท่วมนี่
ลองเบิ่งถ้า